รถ EV ยอดขายเกือบแสนคัน ไม่มีรถโดนยึดเลยสักคันเดียว เป็นไปได้ยังไงสุดยอดจริงๆ กีฬา Faabool ฟาดให้โลกได้เห็น กีฬาของคนไทยพัฒนาสู่สากล สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับต้องบอกว่าวันนี้มีตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะฮะกันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตพาทุกท่านมาดูเกี่ยวกับเรื่องของรถยึดนะฮะเพราะว่ากันณ์ เรสซิ่งเข้าไปที่ทางด้านของลานประมูลนะฮะก็เลยไปเห็นตัวเลขบางอย่างเกี่ยวกับรถ EV เนี่ยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็คือทางด้านของรถ EV ต้องใช้คำว่าแทบไม่โดนยึดเลยนะฮะแล้วลานที่กันณ์ เรสซิ่งไปถามดูนะครับรวมทั้งสต็อกของรถยึดเลยเนี่ยใช้คำว่านะฮะไม่มีเข้ามาเลยรถ EV เนี่ยไม่โดนยึดเลยนะฮะแต่ว่าจะใช้คำว่าไม่โดนยึดเลยสักคันเดียวก็น่าจะไม่ได้เนาะเพราะว่าเราไปคุยไม่ครบทั้งประเทศนะฮะอาจจะมีบางคันมั่งนะครับที่เข้ามาโดนยึดมั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ลานประมูลที่กันณ์ เรสซิ่งเข้าไปถามนะฮะไม่มีรถ EV เลยสักคันเดียวนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะเพราะรถ EV เนี่ยยอดขายสูงมากๆนะครับในตลาดบ้านเรานะครับแล้วก็ภาพแบบนี้น่าจะไม่เคยเห็นกับรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าจริงๆผมเข้าไปทำเกี่ยวกับเรื่องของรถ รุ่นต่างๆนะครับว่ารถที่โดนยึดเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างนะครับสัก10รุ่นเนี่ยมันมีรุ่นไหนที่โดนยึดเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้รถ EV ไม่มีเลยนะฮะโอ้โหแบบเหลือเชื่อจริงๆนะฮะวันนี้ก็เลยจะพามาพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรถยึดรถ EV เนี่ยแล้วก็ราคาของรถมือ2ในกลุ่มที่เป็นรถ EV ณปัจจุบันนะฮะราคาเข้าไปถึงไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาเริ่มต้นดูจากที่ประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของรถ EV เนี่ยทำตลาดในประเทศไทยเรานะฮะมาแบบจริงจังเลยนะประมาณ2ปีนะฮะก็คือปีที่แล้วปี65แล้วก็ปีนี้นะครับคือปี66นะฮะยอดขายเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่วันนี้กันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตพามาดูเป็นยอดจดทะเบียนก่อนเลยแล้วกันนะครับยอดจดทะเบียนเนี่ยของปีที่แล้วนะฮะปี 2022 นะครับอยู่ที่ 9,729 คันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าเยอะนะครับแต่พอมาถึงปีนี้นะฮะปี 2023 เนี่ยมีมากถึง 50,347 คันโอ้โหนี่รวมๆกันนะฮะ2ปีมียอดจดทะเบียนนะครับมากถึง 60,000 คันเลยนะฮะ แต่ว่าแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะของปี 23 นะครับอันนี้นับจนถึงเดือน 9 นะครับก็คือเดือนกันยาแล้วเป็นยอดจดทะเบียนนะครับแต่ถ้าเป็นยอดขายจริงนะยอดขายและยอดส่งมอบจริงๆในปี 2023 เนี่ยคาดว่าอาจจะทะลุ 80,000 คันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถ EV นะฮะแต่ไม่น่าเชื่อนะย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าขายกันชนิดว่า2ปีเนี่ยหลักเกือบแสนคันอย่างนี้นะฮะไม่มีรถโดนยึดผ่านตาของลานประมูลเลยนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าเหลือเชื่อจริงๆนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆน่าจะมีโดนยึดมามั่งแหละครับสักคัน2คันนะฮะอันนี้ผมเดาๆเอานะอาจจะมีลานอื่นนะฮะที่มีขายมั่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ลานที่กาลซิ่งไปถามดูนะฮะไม่มีรถยึดเลยโอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องของประเด็นถัดมานะครับเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับรถมือ2เลยแล้วกันนะครับ พอทางด้านของลานประมูลเนี่ยไม่มีรถ EV เข้ามาเลยนะฮะกาลิงก็เลยไปตามดูเลยว่ารถมือ2เนี่ยมีขายหรือยังนะฮะต้องบอกว่านะฮะรถ EV เนี่ยณปัจจุบันนะครับถ้าเป็นรถมือ2ที่อยู่ตามเต็นท์นะแทบไม่มีขายนะฮะต้องใช้คำว่าแทบไม่มีขายเลยนะฮะก่อนหน้านี้เราจะยังพอเห็นบ้างเนาะรถ EV มือ2หรือว่ากลุ่ม Grey Market อะไรแบบนี้นะฮะ ตอนนั้นก็โอ้โหราคาขายกันแบบแพงมากอย่างเทสลาอย่างเงี้ยขายกัน2ล้าน3ล้านนะฮะแต่ในปัจจุบันนะเทสลาเนี่ยมือหนึ่งอ่ะเอามาขายกันแบบล้านกลางๆนะครับอันนั้นขนาดมือหนึ่งนะรถมือ2ก็เลยแหมตอนปัจจุบันก็หาไม่เจอแน่นอนนะครับส่วนรถอย่างเนต้าอย่างเงี้ยนะฮะรถอย่างกลุ่มอูล่ากู๊ดแคทอะไรพวกเนี้ยนะฮะรถอย่างเงี้ยเราก็แทบไม่เห็นเลยนะครับในเต็นท์รถนะถ้าดูในออนไลน์นะฮะตามดูทางด้านหน้าเต็นท์รถไม่มีนะฮะมีแต่เจ้าของอ่ะขายเองนะแล้วก็มีน้อยมากๆนะฮะอันนี้คือปริมาณนะในกลุ่มของรถ EV นะครับแล้วทีนี้พามาดูทางด้านของกลุ่มถัดมาเลยหลายท่านอยากรู้แน่นอนนะฮะว่าราคารถมือ2ที่เป็น EV เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเนื่องด้วยนะฮะยอดขายเขามีไม่ค่อยเยอะนะครับมีไม่เยอะในตลาดเนี่ยราคาณปัจจุบันนะของรถ EV นะฮะก็เลยเป็นเจ้าของขายเองมันยังแพงอยู่ต้องบอกงั้นนะฮะราคายังถือว่าแพงแบบแพงมากๆอยู่ถูกกว่าราคาป้ายแดงนิดเดียวเท่านั้นโอ้นี่หักปากกาเซียนเลยนะฮะหลายท่านบอกเฮ้ยรถ EV มือ2มาราคานี้ต้องดิ่งเหวร่วงเละเทะกันและซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่พอเข้าจริงณวันนี้เลยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยทำตลาดมา2ปีแล้วเต็มๆของรถ EV นะฮะตอนนี้ราคามือ2ของรถ EV ยังถือว่าแข็งโป๊กอยู่นะฮะแข็งชนิดว่าเทียบกับโอ้โหป้ายแดงได้เลยนะฮะพอๆกับป้ายแดงถูกกับป้ายแดงนิดเดียวภาพนี้เราแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆนะฮะแต่ว่าคงจะมีหลายท่านบอกเหมือนกันนะว่าให้หมดประกันก่อนลองดูอีก8ปีแล้วมาดูกันใหม่แล้วกันว่าถ้าเป็นแบตหมดประกันจะเป็นยังไงนะฮะแต่กระซิ่งก็ คงต้องจับตาดูแล้วกันนะฮะตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถจะคาดเดาได้แต่ณปัจจุบันนะถือว่าแพงมากๆครับ พามาดูเรื่องถัดมาแล้วแต่เรื่องนี้แถมแล้วกันเนาะนะครับกันเรสซิ่งเข้าไปดูทางด้านของลานประมูลนะครับแล้วก็ทางด้านของสต็อกรถยึดต่างๆนะครับรถที่โดนยึดเยอะที่สุดนะฮะเดี๋ยววันหลังจะมาไล่เรียงให้ดูแต่ละรุ่นเลยนะครับแต่เบื้องต้น 3 รุ่นนะครับที่โดนยึดเยอะที่สุดก็1นะฮะ Isuzu D-Max 2นะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ3เป็น Toyota Hilux Revo นะฮะซึ่งแน่นอนนะฮะรถ D-Max เนี่ยมีเยอะที่สุดในตลาดประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยพอมีเยอะก็โดนยึดเยอะธรรมดานะครับส่วน Vigo เนี่ย Vigo ก็ถือว่าโอ้โหมีเยอะแบบมากๆในตลาดบ้านเรานะครับสำหรับตัวเลขอ่ะเดี๋ยวกันเลซิ่งจะค่อยๆมาจำแนกแจกแจงให้ฟังแล้วกันนะครับในกลุ่มรถที่ โดนยึดนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะต้องใช้คำว่างั้นนะฮะเพราะว่ารถกระบะบ้านเราก็มีเยอะก็ธรรมดาแล้วนะครับขายเยอะก็โดนยึดเยอะเป็นธรรมดานะครับ ทีนี้ขออนุญาตนะฮะพาทุกท่านมาดูอันนี้เลยแล้วกันนะครับบางท่านที่ อยากไม่กลัวโดนยึดรถยึดลานะฮะกันซิ่งขออนุญาตขายของเลยแล้วกันนะฮะณปัจจุบันนะครับกันซิ่งก็มีโปรเจกต์ร่วมกันกับ partner นะครับชื่อว่ารถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์นะครับก็ให้สินเชื่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับเอามารีไฟแนนซ์มาจำนำทะเบียนนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนสมาชิกได้อย่างเยอะมากๆณปัจจุบันเนี่ยยอดอนุมัตินะฮะเราให้มากถึง 150% แล้วก็เชื่อไหมฮะเพื่อนๆสมาชิก รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์เนี่ยยังไม่เคยนะฮะมีใครโดนยึดรถเลยหลังจากที่เข้าโครงการเราได้นะฮะอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องของเงื่อนไขต่างๆมั่งอยู่นะแต่ส่วนใหญ่ก็รับแทบทุกท่านนะครับมันจะมีเงื่อนไขอยู่แค่เรื่องของราคารถที่หนี้สูงเกินนะฮะอันนั้นอาจจะรับไม่ได้นะครับแต่ก็ลองสอบถามดูได้นะอาจจะตอบช้ามั่งเร็วมั่งนะครับแต่ฝากด้วยแล้วกัน แล้วก็เงื่อนไขถัดมานะฮะข้อดีของสินเชื่อตัวแบบนี้นะฮะก็คือลดต้นลดดอกนะครับลดต้นลดดอกในที่นี้คือเป็นลดต้นลดดอกแท้ๆเลยนะครับต้องบอกงั้นเลยนะแท้ๆเลยนะฮะเหมือนอารมณ์แบบผ่อนบ้านเลยนะฮะคือถ้าสมมุตินะเรามารีกับผมอย่างเงี้ยนะฮะ 2-3 เดือนเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยไปเจอคันใหม่ปิดยอดบัญชีกันซิ่งคิดยังไงนะฮะก็คิดเท่า2เดือน3เดือนนั่นแหละฮะแล้วก็ไม่กี่บาทด้วยนะคิดเป็นเดือนอย่างนั้นนะฮะไม่กี่บาทด้วยเมื่อสมาชิกสามารถจะจ่ายเยอะๆก็ได้นะฮะแต่ละเดือนมาโปะได้เลยโปะมันบ้านได้เลยนะฮะแล้วเงินมันจะเข้าไปอยู่ในอีกกระเป๋าหนึ่งนะฮะซึ่งกันซิ่งมองว่าการทำสินเชื่อแบบนี้ถือว่าดีข้อแรกก็คือไม่มีการโดนยึดเลยนะฮะไม่มีโอกาสที่เพื่อนสมาชิกจะโดนยึดรถเลยนะฮะแล้วข้อดีข้อหนึ่งนะครับก็คือมันเหมือนการออมเงินไว้ในงวดรถด้วยนะครับเพราะว่าเงินที่เราผ่อนไปเนี่ยเราก็จะหักดอกเบี้ยเอาไว้เนาะนะฮะแต่ดอกเบี้ยไม่ได้แพงมากมายอะไรหรอกครับหักดอกเบี้ยไว้แล้วส่วนเงินที่มันเป็นเงินต้นเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋านะฮะของเพื่อนๆสมาชิกเลยนะฮะก็จะอยู่ในรูปแบบของบัตรอาจจะเป็นบัตรกดเงินสดอะไรพวกนี้นะฮะไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเงินที่เพื่อนๆสมาชิกออมไว้ได้เลยนะยิ่งผ่อนเข้ามาเยอะนะฮะเงินก็เข้ามาอยู่ที่ เงินที่เราเป็นเงินของเราเยอะๆเนี่ยนะฮะแล้วก็สามารถกดได้ในผ่านตู้ ATM ทั่วประเทศเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการแล้วกันเนาะเพื่อนสมาชิกหลายท่านนะครับสนใจแต่อาจจะให้บริการช้ามั่งเร็วมั่งนะฮะต้องขออภัยด้วยกำลังปรับเรื่องของต่างๆอยู่นะครับแต่ถ้าใครเข้าร่วมแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำมาเหมือนรถ EV เนี่ยฮะ2 ปีแล้วนะยังไม่มีใครโดนยึดรถเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหต้องใช้คำว่ารีแล้วรวยเลยว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นโปรเจกต์ทดลองนะฮะก็ขออนุญาตทดลองแล้วก็อีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับแต่อยากให้เพื่อนสมาชิกลองเข้ามาสอบถามดูนะถ้าใครที่เข้าโครงการได้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์รับรีไฟแนนซ์รถยนต์รับจำนำทะเบียนรถปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรีแถมบัตรกดเงินสดสมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้วรถจ๋า .com กีฬา Faabool ฟาดให้โลกได้เห็นกีฬาของคนไทยพัฒนาสู่สากล